สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำแผ่นข้าวเกรียบฟักทองสายรุ้ง สูตรแป้ง หนึ่งกิโลกรัม บอกวิธีทำอย่างละเอียดค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะตั้งหม้อค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วก็เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกัน จะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อฟักทองที่เราบดละเอียดลงไปด้วยนะคะ โดยในส่วนของเนื้อฟักทองเราก็ได้นำไปต้มจนเปื่อยดีแล้วนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำมาต้มรวมกันกับน้ำเปล่า แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำเดือดเราก็จะมาเตรียมแป้งมัน ในส่วนของแป้งมันใครจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ พอใส่แป้งมันลงไปเสร็จเราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ พริกไทยป่น กระเทียมโขกหยาบ ผงฟู การที่ใส่ผงฟูลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ขนมของเรากรอบและก็ฟูมากค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้ว เราก็จะคนให้เข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของน้ำที่ใช้ผสมแป้งมัน แนะนำให้ใช้เป็นน้ำที่ร้อนเดือดเท่านั้นนะคะ ในการผสมก็จะช่วยทำให้แป้งของเราจับตัวกันดีค่ะ และที่สำคัญก็จะช่วยทำให้แป้งของเราไม่แข็งกระด้างนะคะ และในขั้นตอนการผสมน้ำร้อน แนะนำให้ทยอยผสมนะคะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะมันจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้พายในการคนผสมไปจนกว่าแป้งของเราจะเริ่มอุ่น เริ่มที่จะใช้มือนวดได้ แล้วค่อยจะเปลี่ยนมาใช้มือนวดค่ะ พอใช้ไม้พายคนมาได้สักพักตัวแป้งก็เริ่มอุ่น เริ่มที่จะใช้มือนวดได้ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดค่ะ ในขั้นตอนการนวด ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนจัดลงไปผสมได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้เช่นกันค่ะ แต่ขอย้ำนะคะ ในขั้นตอนการผสมน้ำจะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นในการผสมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าไปเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแบ่งแป้งเป็นสองส่วน เพราะในวันนี้เราจะทำเป็นสองสีนะ ก็จะแบ่งให้ได้ขนาดที่เท่ากันประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะกะเอานะ หรือใครจะใช้ตาชั่งชั่งเอาก็ได้ค่ะ พอแบ่งแป้งเสร็จเราก็จะมาเริ่มผสมสีกันเลยค่ะ สีแรกที่ใช้เราก็ใช้เป็นสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลนะคะ ความเข้มของสีก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ พอเราใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลย ในส่วนของสีผสมอาหารใครจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ความเข้มอ่อนของสีก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้ค่ะ พอนวดแป้งเข้ากันดีแบบนี้เราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำสีใหม่กันต่อเลย สีผสมอาหารสีต่อไปเราจะใช้เป็นสีเหลืองไข่ค่ะ ความเข้มอ่อนของสีก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบเลยนะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จเราก็จะนวดผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีก็ให้ปรับได้ตามความชอบนะ ส่วนของเราก็จะเอาสีอ่อนประมาณนี้ค่ะ พอนวดแป้งเข้ากันดีเราก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ พอพักแป้งครบเวลาเราก็จะนวดแป้งให้คลายตัวก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลานวดนานนะ ก็จะนวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ พอนวดแป้งเสร็จเราก็จะนำมาชั่งด้วยตาชั่งแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็จะใช้ตาชั่งแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีตาชั่งก็สามารถกะเอาได้เลยนะ พอได้น้ำหนักแป้งตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้พลาสติกแรปปูรองแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำตัวแป้งลงไปวางบนพลาสติกแรปแบบนี้นะ โดยในวันนี้เราจะใช้เป็นพลาสติกแรปในการห่อแป้งเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งลงไปวางในพลาสติกแรปค่ะ ก็ขึงเล็กน้อย จากนั้นก็ใช้มือกดนะคะ เวลารีดแป้งจะได้รีดง่าย จากนั้นก็รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องให้แผ่นแป้งของเราบางเกินไปนะ ก็ให้มีลักษณะที่บางพอดีค่ะ พอรีดแป้งได้ขนาดความหนาบางประมาณนี้นะคะ เราก็จะจัดทรงเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งสีเขียวมาชั่งค่ะ เราจะใช้น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่ากันนะคะ จากนั้นก็วางแป้งทับลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้รีดแป้งรีดให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ พอรีดแป้งได้ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ เราก็จะมาม้วนแป้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะม้วนลงหรือว่าม้วนขึ้นก็ได้นะ จับจีบตัวแป้งให้แน่นค่ะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดนะ แล้วก็คลึงให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทำให้เป็นรูปทรงกระบอกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้พลาสติกแรปค่ะ ม้วนตัวแป้งให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ พอม้วนแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเก็บพลาสติกแรปที่อยู่ด้านข้างด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำมีดปลายแหลมค่ะ มาจิ้มลงไปแบบนี้เพื่อทำให้ตัวแป้งของเราเป็นรูค่ะ เราก็จะทำทั้งสองข้างนะคะ เพราะในขั้นตอนที่เรานำไปนึ่งตัวแป้งของเราจะมีความฟูตัวขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้แป้งของเราไม่แตกนะ พอขึ้นรูปแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งของเราไปนึ่งกันเลย การวางแป้งนะคะ ก็วางให้ห่างจากตัวซึ้งด้วยนะ เพราะซึ้งของเราจะมีความร้อน จะทำให้ตัวแป้งของเราแข็งกระด้างค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งลงไปนึ่งค่ะ ส่วนไฟที่ใช้เราใช้เป็นไฟกลางนะ เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งแป้งอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นแป้งด้วยนะคะ ส่วนของเราก็มีน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัมทั้งสี่ชิ้นเลยนะ ส่วนคนที่ใช้น้ำหนักแป้งมากกว่านี้ หรือทำชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ให้นึ่งนานหน่อยนะคะ แป้งจะได้สุกดีค่ะ ในขั้นตอนการนึ่งแนะนำเลยนะ จะต้องนึ่งแป้งให้สุกค่ะ แป้งของเราจะได้ฟูตัวดีนะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูแป้งกันค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งของเราก็สีเหลืองสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปตรงกลางค่ะ เพื่อเช็คว่าแป้งของเราสุกดีหรือยังนะ โดยในขั้นตอนนี้พอเรานำตัวไม้ขึ้นมานะคะ ก็จะสังเกตว่ามีลักษณะแป้งที่ใสติดขึ้นมา ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็นำออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอแป้งของเราคลายร้อนดี เราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะ ก็จะแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ เพราะการที่เรานำแป้งไปแช่ไว้ในตู้เย็นข้ามคืนนะคะ จะช่วยทำให้แป้งของเราแข็งตัว เวลาหั่นก็จะหั่นง่ายค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่นิ่มนะ ก็จะหั่นยากค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะพักแป้งของเราไว้ให้คลายร้อน พอคลายร้อนดีแล้วเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่แป้งของเราไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะแข็งประมาณนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนการแช่แป้ง ไม่แนะนำให้แช่ไว้ในช่องฟิตนะ เพราะจะทำให้แป้งของเราแข็งเกินไป เวลานำมาหั่นก็จะหั่นยากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นแป้งกันเลยนะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะแกะพลาสติกแรปออกให้หมดก่อนค่ะ พอแกะพลาสติกแรปออกไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งแป้งให้ได้สองส่วนค่ะ ก็จะทำให้เราหั่นง่ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มหั่นแผ่นแป้งกันเลยค่ะ ส่วนความหนาบางของแผ่นแป้งก็ให้เราหั่นได้ตามความชอบเลยนะ แต่แนะนำให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ เพราะตอนที่เรานำไปตากแดด แผ่นแป้งของเราจะได้แห้งเสมอกันดี และตอนที่เรานำมาทอด แผ่นแป้งของเราก็จะได้สุกเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นแผ่นข้าวเกรียบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะความหนาบางประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบของเราไปวางเรียง เพื่อนำไปตากแดดกันค่ะ ส่วนภาชนะที่เราใช้ตากในวันนี้เราก็ใช้เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่มีแบบนี้ก็สามารถตากใส่ภาชนะอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียงแผ่นข้าวเกรียบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะตากแผ่นข้าวเกรียบของเราไว้ที่แดดจัดๆทั้งวัน โดยไม่ต้องกลับด้านนะคะ ส่วนระยะเวลาในการตากแผ่นข้าวเกรียบเราก็จะตากอยู่ที่หนึ่งวันนะคะ เพราะในช่วงนี้แดดก็ร้อนจัดมากเลยนะ เราจะใช้เวลาตากอยู่ที่หนึ่งวันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบของแต่ละคนด้วยนะคะ เอาเป็นว่าให้สังเกตเอานะ ถ้าแผ่นข้าวเกรียบของเราแห้งดีก็ให้เราเก็บไว้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวเกรียบของเราแห้งดีแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาตากแดดอยู่ที่หนึ่งวันค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะ ส่วนความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนวิธีเก็บรักษาแนะนำให้เก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท หรือจะเก็บไว้ในถุงร้อนแล้วใช้หนังยางรัดให้แน่นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นานเช่นกันนะ ที่สำคัญนะคะ แผ่นข้าวเกรียบของเราจะต้องแห้งดีนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำข้าวเกรียบฟักทองสายรุ้ง สูตรนี้ทำง่ายค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ